ำพริกปลาทูสูตรคุณทวดลำไยค่ะ เครื่องปรุงมีปลาทูกะปิค่ะ กะปิย่างด้วยหม้อเอ็มเวค่ะ สุกแล้วค่ะ แกะแล้วก็ตำนะคะ ขอดูวีเน็ตหน่อย ฮะ ปลาเริ่มแหลกแล้วใส่น้ำตาลค่ะ เสร็จแล้วใส่น้ำมะนาวค่ะ คน อืม เสร็จแล้วค่ะ น้ำพริกปลาทูสูตรคุณทวดลำไยค่ะ